อ่ะสำหรับใครนะครับที่ต้องการมังกรสวยๆนะครับหรือว่ามังกรอีเวนต์สวยๆมังกรโหดๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านของผมนะครับโดยเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์ไปว่า Pxlz นะครับ Dragon Shop X นะครับ ครับผมแล้วเข้าไปที่เพจนะครับจะมี มังกรสวยๆให้เลือกมากมายนะครับ
เอาละก็สวัสดีผู้พี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมอะช่องพอซีนเองนะผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dragon Adventure นะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยในเกมนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆเป็นอัปเดตที่เรารอคอยกันมานานเลยนะผมเนื่องจาก Dragon Adventure เนี่ยที่เราที่จำได้ก็คือไม่ได้มีอัปเดตเข้ามานานแล้วนะครับผมและในตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มทยอยอัปเดตระบบใหม่ๆเข้ามานะเพื่อนๆแล้วในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะผมแล้วก็จะมารีวิวนะผมว่าในอัปเดตเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะผมกด Like คลิปนี้นะผมกดแชร์นะผมแล้วกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมกันได้เลยฮะ อ่าในอัปเดตที่เพิ่มเข้ามานะเพื่อนๆเท่าที่เห็นอันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นล็อบบี้ใหม่นะครับเพื่อนๆล็อบบี้ใหม่เลยนะครับผมเขาทำใหม่หมดเลยนะฮะก็เรียกได้ว่ากว้างกว่าเดิมเยอะเลยนะเพื่อนๆก็ความเร็วในการบินหรือว่าการวิ่งของมังกรเนี่ยก็จะมีผลกับล็อบบี้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราจะเคลื่อนที่ไปที่ไหนสักที่เนี่ยก็คือต้องใช้มังกรนะเพื่อนๆเพราะว่า map มันกว้างจริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเนี่ยต้องการจะมาที่วาร์ปนะผมอยู่จากบ้านแล้วจะมาที่วาร์ปเนี่ยก็สามารถกดได้ที่ปุ่มวาร์ปสีม่วงด้านล่างนี้เลยนะฮะก็จะวาร์ปไปที่วาร์ปเลยนะฮะก็สามารถวาร์ปได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของล็อบบี้กันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ใจกลางเมืองนะครับผมใจกลาง map นะเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะเป็นเมืองเล็กๆใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้เขาปรับใหม่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูร้านค้านะเพื่อนๆว่ามีร้านอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะฮะโอเคมาที่ร้านแรกนะผมมาที่ร้าน Good and Stuff นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายไอเทมนะครับผมทุกอย่างเลยนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องมาที่ร้านนี้ก็ได้นะเพื่อนๆเรากดไปที่เมนูนะครับผมแล้วก็กดเข้าที่ shop นะฮะนี่เลยก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะผมไม่ต้องมาที่ร้านก็ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านถัดไปฮะ โอเคเรามาที่ร้านถัดมานะเป็น Alchemy Junker นะผมอันนี้ก็จะเป็นร้านร้านใหม่นะเพื่อนๆอันนี้เรายังไม่เคยเห็นนะผมใน patch ก่อนเนี่ยยังไม่มีนะฮะร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่เราสามารถนะผมเอาเจ้าตัวนี้นะผมเป็นน้ำยาสีเขียวๆเนี่ยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะผมก็สามารถเอาน้ำยาสีเขียวๆเนี่ยมา craft เป็นน้ำยาในเกมได้นะครับผมนี่แล้วก็จะมีเวลาจำกัดด้วยนะเพื่อนๆก็คือหนึ่งวันเนี่ยจะมีน้ำยาใหม่ๆมา refresh ทุกวันนะครับผมนี่ตอนนี้เนี่ยมีเท่านี้นะผมแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะอีกสิบแปดชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีเนี่ยก็จะมีน้ำยาใหม่เข้ามานะเพื่อนๆนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนเจ้าตัวเขียวๆเนี่ยเราสามารถรับได้จากไหนนะผมเราสามารถกดได้ที่นี่นะผม Elixir นะ Factory นะครับผมนี่เจ้าตัวเขียวๆเนี่ยก็น่าจะชื่อ Elixir นะผมนี่ตรงนี้เลยแล้วสามารถกดตรง fill นะผม ในการที่จะได้น้ำยาสีเขียวนี้มานะเพื่อนๆนี่นะผมก็สามารถมีเกรดหลายอย่างให้เลือกนะผมอย่าง common เนี่ยก็จะเป็นเกรดธรรมดานะผมก็จะเป็นนี่พวกของ resource ต่างๆนะเพื่อนๆหรือว่าพวก item ที่เป็นแบบเกรด common นะเพื่อนๆก็สามารถกดเลือกนะผมเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะกดเลือกนะผมแล้วกดใส่จำนวนได้ตรงนี้นะเพื่อนๆตรง quantity นะผมนี่ก็ใส่จำนวนได้นะผมอย่างผมใส่ไปสิบนะผมนี่แล้วกด salvage นะผมนี่ตรงนี้นี่เราจะได้แต้มมาสิบแต้มนะเพื่อนๆตรงนี้ก็คือเราต้องใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบชิ้นนะครับผมอย่างถ้าเนื้อเนี่ยก็ใช้เนื้อสองร้อยห้าสิบอันนะผมในการกด salvage แล้วจะได้หลอดนี้เต็มมานะครับเพื่อนๆอ่ะตอนนี้ผมขาดอีกสองร้อยสี่สิบนะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราใส่เนื้อไปสองร้อยสี่สิบแล้วกด salvage ได้หลอดนี้เต็มมานะเพื่อนๆเราก็จะได้เจ้าตัวนี้มาหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือสองร้อยห้าสิบเนื้อเนี่ยก็จะได้หนึ่ง หนึ่งสีเขียวนะเพื่อนๆก็คือถือว่าน้อยนะผมแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้เยอะขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็จะใช้เป็น uncommon นะเพื่อน uncommon เนี่ยก็จะเป็นพวกนี่นะพวกไม้ stone หรือว่า banana seed อะไรพวกนี้นะผมก็จะเป็น item ที่มีมูลค่าขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะเป็น legendary นะผมใช้เป็นห้าชิ้นเท่านั้นนะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นพวก golden apple หรือว่า golden pear นะผมโอเคเดี๋ยวผมลองใส่ golden apple ไปสักเอ่อห้าอันแล้วกันนะเพื่อนๆอ่านี่แล้วผมเราก็จะได้มาสองอันนะเพื่อนๆก็คือมันจะประหยัดทรัพยากรลงไปนะผมก็ถ้าเราใช้เป็นพวกแบบ common เนี่ยเราต้องใช้สองร้อยห้าสิบชิ้นนะผมแต่ว่าถ้าเป็นพวก Apple เนี่ยก็จะใช้เพียงห้าชิ้นเท่านั้นนะผมในการที่จะได้รับน้ำยาสีเขียวนี้หนึ่งอันนะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านถัดไปดีกว่าเพื่อนๆร้านนี้ก็จะประมาณนี้นะผมก็ถัดไปนะผมก็จะเป็นตรงนี้ครับเพื่อนๆวิวใหม่นะผมหรือว่าที่สุ่มรางวัลใหม่นั่นเองนะผมสามารถมากดสุ่มได้ตรงนี้เลยนะฮะใครที่อยากจะสุ่มเพิ่มเนี่ยก็สามารถใช้ Robux นะฮะในการที่จะซื้อแต้มสุ่มนะผมแล้วก็สุ่มเพิ่มได้นะฮะเอ่อตัววิวเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเพื่อนก็คือแบบแบบอันใหม่นี่ก็คือเท่มากนะผมยิ่งใหญ่มากนะเพื่อนก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าวิวหรือว่าวงล้อหมุนสุ่มของรางวัลนะเพื่อนก็คือเขาปรับใหม่นะเพื่อนๆเป็นแบบยิ่งใหญ่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนถัดไปนะเพื่อนๆอ่าส่วนถัดมานะผมก็จะเป็น Dragon Mission นะผมก็คือบอร์ดรับภารกิจของมังกรนะผมนี่เราก็เข้ามายืนในนี้นะมันต้องลงจากมังกรก่อนนะฮะแล้วก็สามารถทำภารกิจได้นะเพื่อนๆตัวภารกิจเนี่ยผมก็ยังไม่เคยทำนะเพื่อนๆก็คิดว่านะผมอันนี้ก็จะเป็นความยากของภารกิจนะเพื่อนๆก็คือความยากเนี่ยจะมีผลกับเวลานะผมก็คือเนี่ยอันนี้ระดับง่ายนะผมก็คือจะใช้เวลายี่สิบห้านาทีนะเพื่อนๆอันนี้ปานกลางก็สี่สิบห้านาทียากก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะเพื่อนๆประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะเป็นของส่วนของรางวัลนะผมที่เราจะได้ในการทำภารกิจนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมังกรที่เราต้องใช้ในการทำภารกิจนะฮะถ้าใครมีมังกรแบบตามรูปนะครับผมก็สามารถกด Start Mission แล้วก็เริ่มมังกรได้เลยนะครับผมมังกรที่เราต้องการจะเอาไปทำภารกิจนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วาร์ปนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมบอกนะก็กดปุ่มวาร์ปมาตรงที่วาร์ปได้เลยนะครับผมแล้วก็ลงล่างไปนะเพื่อนๆกดเดินลงบันไดไปนะครับผมลงบันไดไปเราจะเจอกับ portal มากมายเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะฮะเป็น portal ไปยังบ้านของเรานะผมก็คือแบบเกาะส่วนตัวของเรานะเพื่อนๆก็คือเอ่อ patch เก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบพื้นที่ของเราใช่ไหมบินออกนอกเมืองมาก็จะเจอบ้านของแต่ละคนแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่นะผมก็จะเป็น Portal ก่อนนะเพื่อนๆก็คือ Portal เนี่ยจะรวมของทุกคนอยู่ที่นี่เลยนะฮะก็คือเนี่ยเราก็หาชื่อตัวเองนะผมอันนี้ก็คือบ้านของผมนะเพื่อนๆก็จะมี status ก็คือ Open นะบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็น close หรือว่าแบบเขาปิดอยู่นะเพื่อนเนี่ยอย่างอันนี้เป็น status friend นะครับผมก็คือเฉพาะเพื่อนนะที่จะเข้าไปในบ้านของเขาได้นะเพื่อนๆก็คือเราสามารถตั้งได้นะเพื่อนๆว่าจะให้ใครเนี่ยเข้าประตูของเราได้บ้างนะผมอันนี้ถ้า Open เนี่ยก็คือเข้าได้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองเข้าของคนนี้แล้วกันนะนี่อันนี้เขา Open อยู่ อ่านี่ฮะเราก็เข้ามาที่บ้านของเขาแล้วนะครับผมแต่สำหรับคนที่เป็น close หรือว่าแค่ friend เนี่ย เราเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าไปที่บ้านของเขาได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านของเราเลยดีกว่าอ่าเราสามารถกดที่ปุ่มรูปบ้านนะผมหรือว่าปุ่มสีเขียวเนี่ยเพื่อวาร์ปมาตรงจุด portal รวม portal ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปในประตูบ้านเราได้เลยนะเพื่อนๆไม่ต้องบินมาให้เสียเวลานะอ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาที่เกาะส่วนตัวของเราแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือแบบจะเป็นเกาะส่วนตัวจริงๆเลยนะผมก็คือมันจะไม่มีแบบเพื่อนบ้านหรือว่าอะไรนอกจากแบบเกาะของเราเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในโซนสร้างเนี่ยเราสามารถสร้างได้เฉพาะโซนนี้นะครับเพื่อนๆในตอนนี้นะเพราะว่าอนาคตเนี่ยเขาอาจจะแบบขยายให้แบบสร้างได้ทั้งเกาะเลยนะแต่ว่าเห็นแบบใน spoil อัปเดตนะครับเพื่อนๆก็คือเขาจะทำเป็นแบบเป็นโซนๆนะครับเพื่อนๆก็คือแบบอย่างเช่นแบบตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลูกผักนะครับผมแล้วก็แบบโซนอื่นเนี่ยก็จะเป็นพวกโซนสร้างบ้านโซนปลูกต้นไม้โซนเลี้ยงมังกรอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆใน spoil อัปเดตนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังไม่แน่นอนนะครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆไหมนะฮะตอนนี้ก็สามารถสร้างได้แค่โซนนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็พวกโซนอื่นเนี่ยก็จะเขาน่าจะเซตให้เป็นแบบโซนสร้างเฉพาะแบบของตกแต่งอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยก็จะเป็นพวกของตกแต่งบ้านนะเพื่อนๆก็คือเขาเพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับผมก็คือเราสามารถกดได้ที่ edit base นะครับผมแล้วก็ craft นะเพื่อนๆนี่ฮะ พวกของตกแต่งเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะผมก็คือสายสร้างบ้านเนี่ยถูกใจแน่นอนนะผมกับอัปเดตนี้นะเพื่อนๆก็คือแบบจัดเต็มเรื่องสร้างบ้านแน่นอนนะฮะประมาณนี้อ่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพวกไอเทมชุบชีวิตมังกรหรือว่า Revive Crystal นะผมสำหรับใครที่เอ่อบ้านที่ปลูก Revive Crystal ที่เป็นแบบเอาไว้เก็บเนี่ยปลูกไว้เยอะๆนะผมทางเกมเนี่ยเขาจะลบออกทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วเราก็จะได้มาเป็นเงินในเกมแทนนะเพื่อนๆเพราะว่าในเกมเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนนะผมคือเขาลบ Revive Crystal หรือว่าพวกคริสตัลชุบชีวิตของมังกรเนี่ยออกไปทั้งหมดเลยนะครับผมเขาเปลี่ยนไอเทมนะเพื่อนๆก็คือจากปกติเนี่ยใน Healing เนี่ยจะเป็นพวก Revive Crystal ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวก Revive Crystal มันถูกลบออกไปจากเกมหมดแล้วนะครับผมก็คือเราจะได้มาเป็น Dragon Revive Heart แทนนะผมหรือว่า Revive Heart นะผมก็เป็นหัวใจสำหรับชุบชีวิตมังกรนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะผมก็แนะนำให้ใช้เป็นเอ่อ Revive Heart นะผมก็คือน้ำยาชุบชีวิตนะก็คือราคาเนี่ยห้าสิบบาทเท่านั้นนะเพื่อนๆก็สามารถใช้ชุบชีวิตมังกรได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าความแตกต่างระหว่าง Dragon Revive Heart กับ Revive Heart เนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคือราคามันต่างกันเยอะเลยนะฮะ ก็แนะนำให้ใช้เป็น Revive Heart แทนนะครับผมแล้วก็ Basic Healing Potion เนี่ยก็จะเป็นน้ำยาสำหรับฟื้นเลือดมังกรนะเพื่อนๆสำหรับมังกรใครที่เลือดไม่เต็มเนี่ยก็สามารถใช้น้ำยาตัวนี้ในการเพิ่มเลือดมังกรได้นะครับส่วนใน ไอเทมอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะฮะก็สามารถซื้อได้นะครับอ่ะจุดศูนย์กลางของล็อบบี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าใน map ล็อบบี้เนี่ยก็คือเขาทำมาใหญ่มากๆนะผมเดี๋ยวเราไปบินดูรอบๆ map เลยดีกว่าครับเพื่อนๆว่ามันจะกว้างใหญ่ขนาดไหนนะฮะอ่ะและในการอัปเดตเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีจุดบอกด้วยนะเพื่อนๆว่าในล็อบบี้เราเนี่ยมีจุดอะไรบ้างนะครับผมอย่างเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดตกปลานะครับผมแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นพวกหาของขุดดินขุดสมบัติอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เก็บแร่เก็บผลไม้นะผมตอนนี้เนี่ยมันจะมีเป็นจุดแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ผลไม้เนี่ยเราก็ต้องบินไปที่จุดเก็บผลไม้อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆมันจะไม่ได้รวมกันมั่วซั่วเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะอันนี้ก็จะแยกกันเป็นโซนๆนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนฟาร์ม monster นะครับผมใครที่อยากได้เลเวลเนี่ยก็ต้องมาแถบนี้นะเพื่อนๆเป็นแบบไร่นานะผมประมาณนี้แล้วก็จะมี monster ให้เราแบบตีอยู่นะครับผมแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยเขาแก้แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือเราไม่สามารถแบบบินแล้วก็พ่นไฟใส่มังกรได้แล้วนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ย monster มันสามารถโจมตีเราในขณะที่เราอยู่บนฟ้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นระบบใหม่อีกหนึ่งระบบเช่นกันนะเพื่อนๆอันเจ้าตัวนี้นะผมสำหรับใครที่อยากเก็บไข่มังกรเนี่ยเขาก็ปรับใหม่ให้ง่ายยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆก็คือมันจะไม่สุ่มเกิดมั่วซั่วแล้วนะตอนนี้เนี่ยมันจะมีระบบใหม่นะผมก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่ารังมังกรนะเพื่อนๆเป็น Dragon Nest นะครับผมไข่เนี่ยมันจะเกิดเฉพาะบนรังมังกรเท่านั้นนะครับผมถ้าเราเจอแบบสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เนี่ยก็คือให้เราเพ่งเล็งให้ดีนะผมบางทีเนี่ยมันอาจจะมีไข่มังกรอยู่นะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปบินดูแบบไล่ดูนะผมว่ารังไหนเนี่ยจะมีไข่บ้างนะฮะเดี๋ยวเราแนะนำวิธีการเก็บไข่มังกรด้วยเดี๋ยวเราจะบอกวิธีกันนะโอเคเดี๋ยวเราบินไปดูรอบๆก่อนแล้วกันนะเขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆไปนะครับเพื่อนๆใน map เนี่ยอันนี้เมื่อกี้เราบินผ่านป่ามาอันนี้เราก็จะมาอยู่แบบโซนแบบแก๊สอะไรสักอย่างนะครับผมนี่เราก็เจอรังมังกรอีกแล้วนะ ตอนนี้เราบินขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพวกโซนหิมะแล้วนะโซนหิมะเนี่ยก็จะมีแบบ ฝุ่นกระจายอะไรอย่างนี้ด้วยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมมันจะมีพวกควันอะไรอย่างนี้ทำให้เราแบบมองยากเนี่ยเห็นไหมเราก็จะมองยากขึ้นนิดนึงนะนี่นะผมแล้วก็จะมีพวกบอสด้วยนี่เป็นบอสหิมะนะก็คือแทบจะไม่ต้อง warp ออกจากล็อบบี้เลยนะผมก็คือล็อบบี้เนี่ยมีพร้อมทุกอย่างมีบอสมีจุดเก็บเอ่อพวกทรัพยากรอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าทรัพยากรขั้นสูงเนี่ยก็ต้องแบบอาจจะต้องย้ายไปที่ map อื่นแบบ map แฟนตาซีหรือว่า volcano อะไรอย่างงี้นะผมก็จะเป็นแบบเอ่อ resource ที่เฉพาะ map นะผมอย่างพวก Golden Apple เนี่ยก็คือไม่น่าจะหาได้ในนี้นะผมเพราะว่ามันเป็นแบบ resource ขั้นสูงนะเพื่อนๆก็อาจจะต้องไป map ที่แบบเป็น tier สูงสักนิดหนึ่งนะฮะในการที่จะหามันนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นจุดเก็บเอ่อจุดเก็บแร่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองเก็บแร่กันก่อนเลยเขาก็จะเปลี่ยนใหม่นะผมเป็นมินิเกมด้วยนะครับเพื่อนๆในการเก็บแร่เนี่ยไม่ใช่แค่กด E แล้วก็คือได้นะนะครับผมยิ่งมีผู้เล่นในจุดเก็บต่างๆเยอะนะฮะมันก็จะได้ buff พิเศษมานะครับผมอย่างเช่นเนี่ยถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มี buff อะไรนะผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นสองคนนะอยู่ในโซนนี้นะครับผมก็คือมีคนมาเก็บแร่กับเราอีกคนหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมในการเก็บแร่เนี่ยเร็วขึ้นนะบวกเก็บแร่เร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆถ้ามีคนมาอีกเนี่ยก็จะบวกขึ้นไปอีกนะฮะแล้วก็ในการเก็บแร่เนี่ยแร่จะมีหลายขนาดนะเพื่อนๆก็อย่างเช่นอันนี้ small crystal เนี่ยก็จะเป็นแบบเล็กนะก็คือจะเก็บเร็วนะเพื่อนๆ สี่จุดหก เนี่ย สี่จุดเจ็ด แล้ว อันนี้เป็น medium นะครับผมก็จะใหญ่ก็จะเก็บนานนิดนึง แล้วก็จะเป็น large นะครับผมก็คือแบบเก็บนานนะผม แต่ว่าก็ small crystal เนี่ยมันก็จะหาง่ายทั่วไปนะ medium เนี่ยก็ปานกลางส่วน large เนี่ยก็มองไปนี่ก็แทบจะไม่มีเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองมาเก็บ small crystal นะโอเคกดคลิกนะเพื่อนๆ กด E ไม่ได้แล้วนะ กด E ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องกดคลิก harvest เท่านั้นนะ แล้วก็รอ นี่แล้วก็เป็นมินิเกมให้เราแตะนี่เห็นไหมโอเคสำหรับ small crystal เนี่ยก็ให้แตะทีเดียวก็คือเก็บได้เลยนะ ส่วน medium เนี่ยเราลองมาแตะฮะอ่ากดแตะไปหนึ่งทีอ่ะพอแตะเนี่ยเวลามันก็จะลดลงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองแตะเห็นไหมฮะเวลามันจะลดลงมันคือจะเก็บเร็วขึ้นนะผมนี่นะฮะ เราก็ได้ได้แร่มาเยอะเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีอะไรให้ทำเยอะขึ้น แล้วก็เก็บ item หรือว่าเก็บทรัพยากร resource เนี่ยเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันเก็บครั้งหนึ่งเนี่ยมันได้ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราลองเก็บนี่นะสำหรับใครที่เล่นในมือถือเนี่ยก็ลองกดแตะดูนะผมนี่นะเก็บแบบ small crystal เนี่ยยังได้หกผ่านหกอันเลยนะผมได้เยอะนะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับมือใหม่นะแล้วก็ใน Harvest Zone เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเรียกมังกรออกมาได้นะผมเพราะว่าป้องกันผู้เล่นที่จะเข้ามาป่วนเอามังกรตัวใหญ่ๆเข้ามาบังพวกคริสตัลอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆเขาก็เป็นระบบที่ดีนะเพื่อนๆคล้ายๆกับใน map ประมูลเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราบินไปที่จุดอื่นกันบ้างฮะจุดนี้นี่ก็จะเป็นจุดเก็บพวกผลไม้นะเพื่อนๆสำหรับให้อาหารมังกรนะใครที่อยากได้อาหารมังกรโดยที่ไม่ต้องไปล่า monster เนี่ยก็สามารถมาเก็บพวกแอปเปิลในนี้ได้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะเพื่อนแต่จริงๆเนี่ย map มันกว้างมากเลยนะก็ต้องลองเข้ามาเล่นดูนะสำหรับใครที่เลิกเล่นไปนานแล้วเนี่ยก็ลองเข้ามาเล่นดูนะเพื่อนรับรองว่าแปลกตาแน่นอนนะในระบบที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่แต่เราลองบินหาไข่มังกรดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเก็บไข่มังกรให้เพื่อนๆดูนะอ่าตอนนี้เราเจอไข่มังกรแล้วนะเพื่อนๆสองฟองเลยนะดูเห็นไหมมีรังมังกรสองอันติดกันเลยก็คือมีไข่สองอันเลยนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราเอาทางไหนดีเอาทางนี้แล้วกันนะฮะเป็น glass glass egg ทั้งคู่นะเพื่อนๆเป็นไข่ที่หาง่ายที่สุดในเกมนะเพื่อนๆอันนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะผมมันจะเกิดเฉพาะในรังมังกรเท่านั้นนะฮะเห็นไหมอันนู้นก็เกิดในรังนะครับแล้วก็มันก็จะสุ่มเกิดนะเพื่อนว่ามันจะเกิดรังไหนเราก็ต้องบินทั่วๆนะฮะอ่าวิธีการเก็บเนี่ยนี่นะฮะก็สามารถกดได้เหมือนเก็บแร่เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเก็บง่ายขนาดไหนนะผม very easy เนี่ยก็คือเก็บง่ายมากๆนะผมเก็บง่ายที่สุดเลยนะฮะอ่าเราลองกด collect ไปแล้วก็ให้เราคลิกนะผมให้เจ้าตัวเนี้ยอยู่ในแถบเขียวๆเห็นไหมถ้าเราไม่หลุดไปสีแดงเนี่ยมันก็จะลดลงเห็นไหมฮะอ่าเรากดใหม่ปุ๊บเพิ่มมาเป็นสีเขียวฮะถ้าเป็นไข่ที่แบบ tier สูงๆหรือว่าไข่ที่มีมูลค่ามากกว่านี้เนี่ยตัวแถบสีเขียวนะผมมันจะเล็กเล็กมากนะเพื่อนๆก็คือเก็บยากนะเก็บยากกว่านี้เยอะเลยนะครับผมอันนี้คือเก็บง่ายๆ basic นะผมสำหรับมือใหม่เนี่ยก็มาเก็บกันได้นะเพื่อนๆเก็บไม่ยากนะผมนี่อ่ะเห็นไหม ถ้ายากกว่านี้เนี่ยสีเขียวอาจจะเหลือแบบครึ่งเดียวหรือว่าแบบเสี้ยวเดียวก็ได้นะผมก็คือจะเก็บยากกว่านี้นะครับโอเคเราก็ได้มาเป็นสองฟองแล้วนะครับ Grassland Egg นะฮะก็จะประมาณนี้เกี่ยวกับระบบเก็บไข่นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่านะผมในล็อบบี้เนี่ยอาจจะมีแค่ไข่ Grassland เท่านั้นนะเพื่อนๆถ้าเป็นแบบไข่ Volcano หรือว่าไข่ Winter อะไรเงี้ยก็คือเราอาจจะต้องไปที่ map นั้นๆนะผมในการเก็บส่วนล็อบบี้เนี่ยมันคงจะไม่มีไข่พวกแฟนตาซีหรือว่าไข่ Volcano มาเกิดในนี้นะผมเพราะว่าภูมิประเทศเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สมดุลกันมันอาจจะขัดแย้งกันไปนิดหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับอัปเดตในเกม Dragon Adventure ที่เพิ่มเข้ามาในตอนนี้นะครับผมแล้วก็อัปเดตถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนหรือว่าจะเป็นในเรื่องของมังกรใหม่เนี่ยเขาจะเพิ่มมาตามหลังแน่นอนนะเพื่อนๆที่มันนานเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ map ล็อบบี้นะผมที่เขาใช้เวลาในการสร้างเนี่ยนานมากๆเลยนะครับผมส่วนเรื่องมังกรเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็เพิ่มเข้ามาได้แล้วนะผมก็เร็วๆนี้แน่นอนนะผมสำหรับมังกรใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากเพจด้วยนะผมเพจที่มีมังกรสวยๆขายนะเพื่อนๆก็เป็นเพจของผมเองนะชื่อเพจว่า Pxlz นะผม Dragon Shop เองนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากได้มังกรสวยๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวอัปเดตหน้าเนี่ยผมก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆนะผมได้ดูกันนะผมว่ามีอะไรเข้ามาเพิ่มบ้างนะครับผมรบกวนติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ